กูจะตั้งชื่อโลกว่า ไอสัตว์เนี่ยนี่คือชื่อโลกของกู เอาล่ะเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เกมแห่งเอาชีวิตรอด เออเนี่ยการเริ่มมันต้องตัดไม้ อุ้งกาชังกาอู้กูคือลิง ทำไมที่นี่มันมีแต่ป่าวะเนี่ยโอ้อูซัวเฮียกูคือทาซานเฮ้ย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 นั่นวัว ย่อ มาแล้วไอ้น้องอืมไปไหนเฮ้ยอืมอืมตาย โอ้ก็ได้โต๊ะคามาแล้วโอเคเราก็ได้โต๊ะคามาแล้วนะเอาไม้มาเออเอา pickaxe อืมเพื่อทำของที่ดีกว่า อืมขุดไปขุดไปเพื่อทำของเอ่อดาบหินหรือไม่ก็ pickaxe หินแล้วก็ค่อยไปหาเหล็กจ้า ตอนนี้ ครับแป๊บหนึ่งหลังจากเรา craft เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตะลุยแม่งเลย เฮ้ย let's go ตะลุยเข้าไปที่ป่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเอาเฮ้ย โอ้โห โอ้ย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 เฮ้ยโอ้ โอ้ยติดพิษติดพิษ โอ้โห โอ้ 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 สงสัยเจอแม่มดแต่มันทำไมกูไม่เห็นแม่มดมาเมื่อกี้ อะไรกันนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหเกือบตายตายโอ้ย เออสอยคอยเนี้ย โอ้โห เนี่ย สงสัยมีแต่ต้องข้ามฟากไปอย่างเดียวไป let's go อืม โอเค โอ้ยหิวเหลือเกินโอ้ย คือหิวเดี๋ยวบา มันคือหิวแฮะ สงสัยต้องล่าเนื้ออืมอืมอืม โอเคเสร็จละ โอ้โอ้ จะตายจะตาย เออ เออ โอ้ยเออโอ้โอ้เออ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 โอ้ยเฮีย วางเตาเผา ย่างเนื้อ มันคือ ทรหดใช่ปะโอ้ยิงได้หนูนี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแขนโอ้ย โอ้ แข็งโอ้ยอายุโอเค โอ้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 จะตายโอ้โอ้โอเค ขึ้นหน่อยนะ อืม บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว เข้ามา